นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอโอกาสพระเถระนะครับเป็นตัวแทน ในการกล่าวแสดงธรรมในวันนี้ แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมที่ได้มา ร่วมกัน ฟังธรรมถวายทานในวันนี้ วันนี้อาตมาก็จะนำเอาเรื่องของ พระติสสะเถระ ผู้ที่เข้าไป อยู่ในตระกูลของนายช่างแก้วซึ่งอยู่ในธรรมบท มากล่าวให้ญาติโยมได้ฟังกัน เรื่องนี้เนี่ยจะพูดถึงโทษของการเข้าไปอยู่ใน เรือน หรือว่าเข้าไป อา อาศัยอยู่ใน เรือนของ อุบาสกอุบาสิกาอยู่บ่อยๆโยมอันนี้ก็คือเป็นโทษ อาจจะพูดถึงเรื่องโทษของสิ่งเหล่านี้นะโยมนะ ซึ่งการที่ญาติโยมเนี่ย นิมนต์พระไปบ้านเนี่ยไปทำบุญทำทานเนี่ยก็ถือว่าเป็น เรื่องปกติอยู่แล้วโยม แต่ว่าการที่เข้าไปอยู่ในที่นั้นเป็นประจำอยู่เป็นเนืองๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าคาดคะเนกิเลสของ ญาติโยมในเมื่อเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาบังคับได้ อย่างเช่นเมื่อบางครั้งก็อาจจะเกิดความโกรธในบางเรื่อง ก็อาจจะมีผลกระทบต่อพระภิกษุที่เข้าไป อยู่ใน เรือนนั้นเหมือนกัน มาฟังเรื่องของเรื่องนี้อยู่ ในเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ว่าพระศาสดาเนี่ยเมื่อเมื่อกระเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระเถระชื่อติสสะ ผู้เข้าถึงตระกูลนายช่างแก้วนายช่างแก้วตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าคับพระเมเกอุปัชชันติดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าพระเถระนั้นฉันภัตอยู่ในตระกูลของนายมณีการก็คือนายช่างแก้วนั่นเองนะนายมณีการเป็นชื่อของช่างทำแก้วมณี ซึ่งท่านก็อยู่ในตระกูลของนายมณีการผู้หนึ่งเป็นเป็นเวลาสิบสองปี ภรรยาและสามีในตระกูลนั้นปฏิบัติพระเถระดุจตนเป็นมารดาแล้วก็บิดาก็คือ สื่อให้เห็นว่าเขาอุปถากเนี่ยดีมากเลย อย่างกับเป็นบุตรของเขาเลย อยู่มาวันหนึ่งนายมณีการกำลังนั่งหั่นเนื้อข้างหน้าพระเถระ ในขณะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงส่งแก้วมณีดวงหนึ่งไปด้วยรับสั่งว่า นาย นายช่าง จงขัดแล้วเจียระไนแก้วมณีนี้แล้วส่งมานะขัดหรือว่าแก้วมณีนี่ก็ เวลาเขาส่งแก้วมณีไปเนี่ยเขาก็จะให้ขัดเอา ตรงที่มันใสๆใช่ไหมหรือว่าขัดให้มันจนมันใสสวยงาม แล้วก็เจาะให้เป็นพวงมาเจาะให้เป็นสร้อยบ้างหรือว่าทำเป็นแหวนบ้างต่างๆนะ นายแก้วมณีการเนี่ยรับแก้วนั้นด้วยมือทั้งเปื้อนเลือดโลหิตแล้วก็วางไว้บนเขียงแล้วเข้าไปข้างในเพื่อล้างมือ ก็ในเรือนนั้นนกกระเรียนที่เขาเลี้ยงไว้มีอยู่นกนั้นกลืนกินแก้วมณีนั้นด้วยคิดว่าเป็นเนื้อ เห็นแก้วมณีเปื้อนเลือดนะ คือเขาได้กลิ่นเลือดที่ติดกับแก้วมณีก็เลยจิกกินเข้าไป เขากินเพราะกลิ่นของโลหิตนั่นแหละ เมื่อพระเถระเนี่ยกำลังเห็นอยู่นั่นเทียว นะ นายแก้วมณีเนี่ยก็นายแก้วมณีการมาแล้วเมื่อไม่เห็นแก้วมณีจึงถามภรรยา ธิดาบุตรตามลำดับว่าพวกเจ้าเนี่ยเอาแก้วมณีไปหรือ เมื่อชนเหล่านั้นกล่าวว่าไม่ได้ไม่ได้เอาไปจึงคิดว่าพระเถระน่าจะเอาไป จึงปรึกษากับภรรยาว่า แก้วมณีพระเถระคงจะเอาไป ก็คืออันนี้ก็คือมีกันแค่ สามสี่ คนห้าคนอยู่ในที่เนี้ย ถ้าครอบครัวของตัวเองไม่ได้เอาไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีมันก็ไม่มีบุคคลอื่นอยู่แล้วใช่ไหมนอกจากพระเถระ แต่ว่าเขาก็ลืมไปว่ามีนกกระเรียนด้วย ของสมัยนั้นก็ไม่มีสามารถที่ไปจับมือใครได้เนาะเพราะว่าไม่มีกล้องวงจรติดอะไรทั้งสิ้นเลยดังนั้นก็ต้องกะอึกคาดคะเนเอาว่าพระเถระนี่แหละเพราะว่าถามภรรยา ถามภรรยาบุตรธิดาแล้วก็ไม่มีใครเอาไปนะปกติเราเราก็ไม่คิดหรอกว่านกมันจะเอาไปได้เนาะมันไม่เหมือนคน ภรรยาเลยก็บอกว่าแน่นายนายอย่ากล่าวอย่างนั้นดิฉันไม่เคยเห็นโทษอะไรอะไรของพระเถระเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สิบสองปีอ่ะดังนั้นเนี่ยภรรยาก็เลยบอกว่าท่านเนี่ยไม่น่าจะเอาไปหรอก ภรรยาบอกเลยว่าไม่ไม่น่าจะเอาไปไม่เอาไปแน่นอนแหละนะเพราะว่าเราเห็นอยู่กันมาตั้งสิบสองปี ไม่เคยเห็นพระเถระทำเรื่องเสียหายอะไรแล้วก็มาอยู่บ้านเราเนี่ย ท่านก็มีอาการที่สงบเสงี่ยม แล้วก็เป็นผู้คนที่มีศีลนะ ดังนั้นเนี่ยท่านไม่มีทางเอาไปอย่างแน่นอนอันนี้คือภรรยาก็กำชับหรือว่ากำชับไว้ว่าท่านไม่ได้เอาไปหรอก นายมณีการถามพระเถระว่าท่านขอรับท่าน เอาแก้วมณีในที่นี้ไปหรือ พระเถระตอบว่าเราไม่ได้ถือเอาไปอุบาสก นายมณีการกล่าวว่าท่านในที่นี้ไม่มีคนอื่นเลยท่านต้องเอาไปแน่ ขอท่านเนี่ยจงให้แก้วมณีแก่ผมเถิดนะ แก้วมณีเขาก็ยังคิดว่าพระเถระนี่แหละ เอาไปแน่นอนเลยไม่มีใครอื่นแล้ว เมื่อพระเถระนั้นไม่รับเขาจึงพูดกับภรรยาว่า พระเถระเนี่ยเอาแก้วมณีไปแน่เราจะบีบคั้นท่านอ่าเราจะบีบคั้นถามท่านนะเพราะว่าเวลาถามก็บอกว่าไม่เอาไม่ได้เอาไปแต่ก็ไม่ได้แล้วก็ ท่านนั่นแหละเป็นคนที่นั่งอยู่ ใกล้แก้วมณีที่สุดในในขณะที่แก้วมณีหายไปมันก็คิดเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้แหละนะเออถึงแม้ว่าถ้าท่านไม่ได้เอาไปท่านก็น่าจะบอกว่าใครเอาไปก็น่าจะรู้บ้างอันนี้ท่านบอกแค่ว่าไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปแต่ว่าไม่ได้บอกต่อไปนะ ภรรยาก็ตอบว่าแน่นาย นายอย่าทำร้ายพวกเราเลยพวกเรากลายเป็นทาสเสียยังดีเสียกว่า ก็การกล่าวหาพระเถระผู้มีลักษณะเช่นนี้ไม่ดีเลยมีลักษณะผู้มีศีลผู้ประพฤติดีขนาดเนี้ย นะไม่ควรเลย นายช่างแก้วนั้นกล่าวว่า พวกเราทั้งหมดด้วยกัน กลายเป็นทาสยังไม่เท่าค่าแก้วมณีเลย แก้วมณีของพระราชามีค่ามาก ดังนั้นเนี่ยเป็นทาสเลยทั้งทั้งชีวิตก็ไม่น่าจะหมดนะบางครั้งก็อาจจะ โดนอะไรโดนทำโทษด้วยซ้ำใช่ไหมโดนพระราชาทำโทษด้วยซ้ำ เขากล่าวอย่างนี้แล้วจึงถือเอาเชือกนะพันศีรษะพระเถระ แล้วเอาท่อนไม้สอดเชือกแล้วก็หมุนนะหมุนเขาเรียกว่าหมุนให้ เชือกแน่นเอาเชือกรัดที่หัวใช่ไหมเป็นวงกลมแล้วก็หมุนหมุนรอบหัวแล้วก็เอาเชือกไปสอดในระหว่าง ตรงหัวกับเชือกแล้วก็หมุนให้มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เชือกมันรัด ศีรษะนะเพื่อที่จะให้พระเถระบอกความจริง เราพอเขาทำอย่างนั้นเนี่ยโลหิตก็ได้ไหลออกจากศีรษะ หูแล้วก็จมูกของพระเถระนะเมื่อมันรัดแน่นมากๆเลยแปลว่ารัดรัดจนแน่นสุดๆเลย ตาทั้งสองของพระเถระได้มีอาการโปรนออกมาก็คือถลนออกมานั่นเองโปรนออกมาคือตาเหลือกนะตาเหลือกรัดจนตาพระเถระเนี่ยเกิดอาการตาเหลือก ท่านเนี่ยเจ็บปวดมากก็ล้มลงไปที่พื้นนกกระเรียนมาเพาะกลิ่นของโลหิตแล้วก็ดื่มกินโลหิตที่อยู่ตามพื้น เขาได้กลิ่นโลหิตของพระเถระก็เดินเดินมาจิกมากินมาดื่มกิน ขณะนั้นนายมณีการจึงเตะ เอาเตะมันนะเตะนกกระเรียนเนี่ยด้วยเท้าแล้วก็เขี่ยไปพร้อมกับกล่าวว่า เองเนี่ยทำอะไร เพราะกำลังความโกรธที่เกิดขึ้นในพระเถระนั่นแหละนะก็คือเขาเตะด้วยความโกรธนะเตะนกกระเรียนนะ ดังนั้นเนี่ย ความโกรธนะคนที่มีความโกรธเนี่ย ใครไปอยู่ใกล้ก็เดือดร้อนหมดเลยแม้แต่นกกระเรียนเดินมาก็โดนเขาเตะนะเพราะว่าขณะนั้นถือว่าไม่มีสติแล้ว ความโกรธของเขาเนี่ยเกิดขึ้นจากความกลัวกลัวอะไรกลัวความผิด นะเพราะว่า พระราชาเอาไว้วางใจเอาแก้วมณีมีค่ามากมายเลยมาฝากไว้เพื่อเจียระไน แล้วทำหายอ่ะ มันก็น่าจะ กลัวนะไหมกลัวโดนทำโทษกลัวโดนประหารอะไรก็แล้วแต่จะคิดไปนะมันก็เลยเกิดใจก็เลยเกิดพานขึ้นมานะพานมาถึงพระเถระมาถึงนกกระเรียนนะ เพราะการเตะครั้งเดียวเท่านั้นนะก็เป็นเหตุให้นกกระเรียนตายแล้วก็กิ้งตกลงไปที่พื้น พระเถระเห็นนกที่กิ้งตกไปนั้นจึงกล่าวว่าอุบาสก ท่านเนี่ยจงคลายเชือกพันศีรษะของเราให้ก่อน แล้วก็ไปดูนกกระเรียนนี้ว่ามันตายหรือยัง ลำดับนั้นนายช่างแก้วจึงกล่าว กะท่านว่า แม้ท่านเนี่ยก็จักตายเช่นนกนั้นนั่นแหละ พระเถระก็ตอบว่าอุบาสกแก้วมณีนั้นนกนี้กลืนกินแล้ว หากนกนี้จักไม่ตายเราแม้จะตายก็จะไม่บอกแก้วมณีแก่ท่าน เขาผ่าท้องนกนั้นพบแก้วมณีแล้วสะดุ้งแล้วก็มีใจสลด หมอบลงใกล้เท้าของพระเถระกล่าวว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงอดโทษแก่ผมผมไม่รู้จึงทำลงไป พระเถระกล่าวว่าอุบาสกโทษของท่านไม่มีของเราก็ไม่มี มีแต่โทษของวัฏฏะเท่านั้นเราอดโทษให้แก่ท่านนะท่านก็ไม่ได้ไปโกรธ บุคคลที่ทำร้ายท่านหรอกท่านก็คิดว่าสังสารวัฏนี้เมื่อเกิดมาแล้วมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ท่านก็คิดไปแนวนี้นะ เมื่อเบี่ยงเขาเรียกว่ามีวิธีการคิดที่ดีเนี่ยบางครั้งจากอาการที่โกรธก็จะจากที่จะโกรธก็มีอาการที่สามารถที่จะลด ลดลงได้หรือว่าไม่โกรธเลยก็ได้นะอย่างเช่นพระเถระเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปคิดโกรธเคือง โกรธเคืองใครเคือง บุคคลที่มาทำร้ายเลย ท่านก็เห็นว่า เราเกิดมาในภพภูมิ นะเช่นอย่างมนุษย์ภูมิเนี่ยเราก็ต้อง เมื่อเรามีขันธ์ห้าต่างๆให้ ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยยังเหลือขันธ์ห้าอยู่เนี่ยมันก็ต้องมารองรับสิ่งเหล่านี้แหละทุกข์เหล่านี้แหละนะ นายมณีการเนี่ยก็กล่าวว่าท่านขอรับหากท่านได้อดโทษแก่ผมไซเนี่ยท่านจงนั่งรับ ภิกษาในเรือนของผมตามทำนองเดิมเถิดอันนี้ก็นิมนต์จะขอโทษโดยอะไรโดยการถวายทานเลี้ยงท่าน เนืองนิดเลยนะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะไปไหม เราก็ไม่น่าจะไปแล้วนะกลัวแล้วนะกลัวครอบครัวนี้เนาะถ้าเป็นเราเนาะ แต่พระเถระเนี่ยท่านจะว่ายังไงบ้างนะพระเถระก็กล่าวว่าอุบาสก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะไม่เข้าไปภายในชายคาเรือนของผู้อื่นเลยเพราะเพราะว่านี้เป็นโทษแห่งการเข้าไปภายในเรือนนั่นเทียว ตั้งแต่นี้ไปเมื่อเท้าทั้งสองยังเดินไปได้เราจะยืนที่ประตู เรือนเท่านั้นรักภิกษาอันนี้ก็คือเป็นคำพูดที่พูดกับอุบาสกที่ทำร้ายท่านเลย ท่านไม่ใช่รังเกียจในตระกูลนี้ แต่ว่าท่านเห็นโทษว่า เมื่อเราเข้าไปในชายเรือนของ ญาติโยมหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาหรือว่าคุกคีอยู่กับ เรือนของคฤหัสถ์มากจนเกินไปเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะคาดคะเนไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่า กิเลสจะมาครอบงำเขาหรือว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้เขาเนี่ยเกิดความเกลียดความโกรธหรือว่าแม้แต่ความโลภความรักความเสน่หาขึ้นกับเราเนี่ย เขาก็ไม่เราก็ไม่สามารถที่จะคาดคะเนได้ใช่ไหมเมื่อเกิดการคุกคีกันอยู่บ่อยๆในเรือนนะแม้แต่พระเถระเป็นผู้มีศีลโยมไม่ได้ทำผิดจริงๆเลย แต่ว่าเมื่อปัจจัยมันมา ล้อม ปัจจัยมันมาบีบบังคับนะ ดังนั้นเนี่ยคนมีกิเลสโยมยังไงก็ต้องหาทางออกแหละเพราะความกลัวบ้างเพราะความรักความหลงอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องพลานบางครั้งก็พลานมาถึงบุคคลแม้แต่เคยศรัทธานะเพราะว่าปกติแล้วศรัทธาของปุถุชนนะหวั่นไหวอยู่แล้วหวั่นไหวได้อยู่แล้วตามปัจจัยที่เกิดขึ้น อันนี้แหละอันนี้คือเป็นศรัทธาของปุถุชนนะคลอนแคลงเดี๋ยวก็ ศรัทธาเดี๋ยวก็ไม่ศรัทธาไม่ศรัทธา อีกสักนิดนึงก็อาจจะกลับมาศรัทธาอีกก็ได้เมื่อเห็นได้เหตุปัจจัยอันนั้นเนี่ยปัจจัยเขาเรียกว่าศรัทธาของปุถุชนเนี่ยไม่มีใครๆก็ไม่อาจจะคาดคะเนได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็หน่ายเดี๋ยวก็ชังอยู่แล้วนะ อันนี้เนี่ยท่านเห็นโทษทุกลาชายทุกชายคาเลย ว่าไม่ใช่ชายคานี้ชายคาเดียวจะไม่เข้าไปชายคาอื่นด้วย จะบิณฑบาตเฉพาะเพียงในหน้าบ้านพอ คือพอรับบิณฑบาตปุ๊บไม่เข้าไปหน้าบ้าน แล้วก็จะเดินไป แล้วก็ต่อไปเนี่ยท่านพอท่านพูดอย่างนี้แล้วท่านก็สมาทานธุดงค์เลย นะท่านก็สมาทานธุดงค์เลยแล้วก็อาจจะอนุมานได้ว่าอาจจะสมาทานเกี่ยวกับ การรับบิณฑบาตตามลำดับเรือนไปนะไม่ได้ไป ไปมีอคติกับเรือนนี้หรือว่าไปรักเรือนนี้มากกว่าเรือนนี้อุปถากมากกว่าก็เข้าไปหาเรือนนี้อันนี้ไม่มีก็คือเดินไปตามลำดับเรือนไปเลย แล้วท่านก็กล่าวคาถาว่าปัจจติมุนิโนภัตตังโถกังโถกังกุเรกุเร ปินดิกายะจริสามิอัตถิชังคะพรังมะมะ ภัตที่เขาหุงไว้เพื่อมุนีในทุกๆตระกูลอย่างละนิดอย่างละหน่อย เราจักเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตด้วยแข้ง ด้วยแข้งที่มีอยู่เนี่ยถ้ายังไม่พิการ ถ้ายังไม่เป็นอะไรได้ไม่เป็นโรคต่างๆเท้าไม่มีแผลหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปอยู่อย่างเงี้ยโยมนะก็จะไปถ้าเรายังมีกำลังแข้งอยู่ นะหากว่ากำลังแข้งของเราเนี่ยยังมีอยู่อันนี้คือเป็นคาถาที่ท่าน กล่าวเลยกล่าวอันนี้ทวนนะก็คือว่าท่านกล่าวพระคาถาว่าภัตที่เขาหุงไว้เพื่อมุนีในทุกๆตระกูล อย่างละนิดอย่างละหน่อยเราจะเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตด้วยแข้งหากว่ากำลังแข้งของเรายังมีอยู่อันนี้นะก็คือจะหากิน ถาด้วย เพศสมณะ บรรพชิต หากินยังไงก็คือเขาเรียกว่าเลี้ยงชีพยังไงก็คือการเที่ยวบิณฑบาตนี่แหละ ของบรรพชิตนะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญด้วย ดังนั้นคำว่ามุนีในที่นี้ก็คือบรรพชิตนั่นเองนะบรรพชิตนั่นแหละ ถ้าเขาหุงข้าวไว้เนี่ยแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยเราก็ บิณฑบาตไปเนี่ยทุกเราตามลำดับเรือนตามลำดับเรือนแล้วก็ บิณฑบาตแล้วก็ไม่ท่านจะไม่เข้าไปชายคาเลยก็คือไม่ได้ไม่ได้เข้าไป อยู่ชายคาเลยพูดง่ายๆว่าหน้าประตูก็ไม่เข้าอ่ะคืออยู่บริเวณอะไรเขาเรียกว่าประตูรั้วพอแล้วนะ ซึ่งอาตมาก็เป็นสมัยก่อนเนี่ยอาตมาก็ บิณฑบาต อยู่ค่ายทหารเป็นประจำ คราวนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งโยม เขาจะนิมนต์ นิมนต์ให้เข้าไปบิณฑบาตที่หน้าประตูนะไม่ใช่หน้าแต่ประตูรั้วนะให้เราไปยืนรอที่หน้าประตูเลย แล้วคราวนี้เนี่ยอาตมาก็เห็นนะว่า เออบางครั้งเนี่ยการที่เราไปยืนรออยู่หน้าประตูเลยเนี่ยมันมันมันมองพอยืนหน้าประตูปุ๊บมันมองเข้าไปในบ้าน เห็นได้ถ้าเรามองเข้าไปใช่ไหม เออมีวันหนึ่งนะ เราก็เดินไปตามที่เขานิมนต์นั่นแหละแต่ว่าก็เห็นโทษนะเห็นโทษในแง่ที่ว่าพอเราเดินไปปุ๊บเนี่ย อ่า เราก็ กะว่าจะปกติเราก็ต้องมองมองดูโยมว่าโยมมาแล้วหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ไปเห็นเอ่ออะไรนะ อ่าผู้หญิง ที่เขาเขาเรียกว่าแต่งตัวไม่สำรวมที่อยู่ในบ้านหรือว่า เขากำลังอะไรแต่งชุดแต่งอะไรอยู่อยู่เออเราก็เห็นเลยว่าอ๋อการที่ ที่ไม่ไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ใกล้ๆขนาดนั้นพอเราเราเห็นแบบนั้นแล้วเราก็เลยต้องต้องเดินแบบว่ามาอยู่อยู่จุดจุดรั้วพอ ดังนั้นนะถ้าบางครั้งเราก็คิดไม่ได้นะถ้าเราไม่เจอประสบการณ์ว่าเราก็ยังไม่ได้คุ้นคิดอะไรหรอกแต่ว่าพอเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วเออมันก็ไม่ควรจริงๆเราก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่ที่ประตูรั้วเหมือนเดิมนะเพราะว่าโยมเขาก็ศรัทธาบางครั้งเขาเรียกว่า เขาตื่นสายหรือว่าเขามีงานเยอะเขาไม่สามารถที่จะมานั่งรอเราได้วิธีการอย่างหนึ่งก็คือว่าให้พระเดินเข้าไปใกล้ประตูเขาหน่อยแล้วเขาจะเห็น แล้วเขาจะออกมาใส่อันนี้คือวิธีการของของโยมเขาซึ่งเขาก็ไม่ได้อันนั้นหรอกแต่ว่ามันบางครั้งเราเหตุการณ์เราไม่สามารถที่จะที่จะอะไรได้นะเขาเรียกว่าควบคุมได้อยู่แล้วบางเหตุการณ์เหตุการณ์ภายนอกนี่ยิ่งเราไม่สามารถควบคุมได้นะ หรือว่าอย่างเช่นพระเชระเนี่ยโยม ก็คือว่าเมื่อความโกรธครอบงำอุบาสกซึ่งอุปถากมาตั้ง สิบสองปีโยมยังทำร้ายกันได้เลยเพราะความกลัวเพราะความโกรธมันครอบงำนะแต่ว่าพอจากศรัทธากลายเป็นโกรธกลายเป็นไม่ศรัทธาเพราะว่าทำร้ายด้วยซ้ำใช่ไหมจนเลือดออกเลยหมุนหัวจนเลือดออกทางจมูกทางปาก ตาถลนก็คือตาปิ้นออกมาเลยตาถลนออกมาเลยสุดท้ายเมื่อรู้ความจริงก็กลับมาศรัทธาอีกอย่างนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ศรัทธาของ ปุถุชนเนี่ย เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า วันนี้ศรัทธาพรุ่งนี้เขาอาจจะไม่ศรัทธาก็ได้ถ้ามีเหตุปัจจัยบางอย่างที่มา ลุมเล้าเขานะ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พระเถระ องค์หนึ่งที่เข้าไปสู่ตระกูลตระกูลของนายช่างแก้วโยมพระนายช่างแก้ว แล้วคราวนี้ต่อมาเนี่ยพระเถระเนี่ยครั้นกล่าวพระคาถานี้แล้วนะต่อการไม่นานนักเนี่ย ก็ปรินิพพานด้วยพยาธินั่นเองพยาธิเนี่ยหมายถึงโรคบางอย่างนะไม่ได้กำหนด นกกระเรียนได้ถือปฏิสนธิในท้อง ของภรรยานายช่างแก้ว นายช่างแก้วทำกาละแล้วก็ไปบังเกิดในนรก ภรรยาของนายช่างแก้วทำกาละแล้วก็ไปบังเกิดในเทวโลกเพราะความเป็นผู้มีจิตอ่อนโยนในพระเถระ ภิกษุทั้งหลายทูลถามภพหน้าของชนเหล่านั้นกับพระศาสดา พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสัตว์บางจำพวกในโลกนี้ย่อมเกิดในครรภ์บางจำพวกทำกรรมรามกย่อมเกิดในนรก บางจำพวกทำกรรมดีย่อมเกิดในเทวโลกส่วนผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบต่ออนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า คัพพะเมเกอุปัชชันตินิระยังปาปะกัมมิโน สักขังสุคติโนยันติปรินิพพันติอนาสวา แปลว่าชนบางจำพวกย่อมเข้าถึงครรภ์ ผู้มีกรรมรามกย่อมเข้าถึงนรก ผู้มีกรรมเป็นเหตุแห่งให้เป็นเหตุให้เกิดในสุคติ ย่อมไปสวรรค์ผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพาน ในการจบพระเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แหละอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของนายช่างแก้วที่เข้าไป อยู่ในตระกูล อันนี้เป็นเรื่องของพระเถระนะผู้เข้าไป อยู่ในผู้เข้าไปอยู่ในตระกูลของนายช่างแก้วนะก็จบโยม ซึ่งนี้เราก็จะเห็นว่าหนึ่งแหละ ศรัทธาเนี่ยบางครั้งมันก็คลอนแคลนได้แหละครับเป็นของปุถุชนนะเป็นของปุถุชนอย่างที่สองเมื่อ ทำถามว่าศรัทธามันเกิดขึ้นก็เป็นกุศลอยู่แล้วโยมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามกุศลเมื่อมีความรุนแรงมากๆบางครั้งศรัทธาที่มีอยู่เราก็ไม่มีในขณะนั้นเลยเมื่ออกุศลเกิดขึ้นเนี่ยศรัทธาจะไม่เกิดเลยนะ แล้วไม่มีสติในการยับยั้งหรือว่าไม่ได้ฝึกไว้เนี่ยเวลามันกิเลสมันรุนแรงนะ มันก็อาจจะทำร้ายบุคคลที่เราศรัทธาได้เหมือนกัน นะก็คือสัตว์ทำร้ายในแง่บางครั้งอาจจะไม่ได้พูดถึงทำร้ายในแง่ทางกายอย่างเดียวโยมอันนี้ทางกาย บางครั้งเราก็ทำร้ายทางวาจาบ้าง หรือว่ามีความคิดประทุษร้ายดูหมิ่นทางใจบ้าง อันนี้ก็คือเป็นอะไร เป็นธรรมชาติของปุถุชนอยู่แล้วนะอย่างที่พระเถระ ตัดไว้ใน ใน อัปปาทานหรือเปล่านะ จำไม่ได้นะท่านก็กล่าวไว้ว่า เมื่อก่อนเนี่ยท่านได้มีศรัทธาอันนี้พูดกับญาติโยมของท่านเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยท่านได้มีศรัทธาในตัวเรา แต่วันนี้ศรัทธานั้นของท่านไม่มี การถวายปัจจัยสี่อันใดเป็นของท่าน สิ่งนั้นสิ่งนั้นก็เป็นของท่านนั่นเองก็คือว่าบุญต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตอะท่านถวายอาตมาเนี่ยมันก็เป็นบุญของโยมนั่นแหละมันไม่ได้เป็นบุญอะไรของอาตมาหรอกนะ ทุจริตของอาตมาไม่มีเพราะศรัทธาอันนี้อีกประโยคนึงนะไม่ใช่เพราะไม่ได้ขยายทุจริตนะ อีกประโยคหนึ่งเพราะว่าศรัทธาเป็นสิ่งไม่แน่นอนสำหรับปุถุชนคลอนแคลนได้ศรัทธาเช่นนั้นอาตมาเคยเห็นมาแล้วก็คือเคยเห็นจากไหนจากโยมนั่นแหละนะสัตว์ทั้งหลายบางครั้งก็รักบ้างบางครั้งก็ชังบ้างผู้เป็นบรรพชิตจะเอาชนะได้อย่างไรนะก็คือไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ในเอาจะเอาชนะอะไรก็คือในเพราะความรักหรือความชังของปุถุชนนั่นแหละ พัดที่เขาหุงไว้เพื่อมุนีในทุกๆตระกูลอย่างละนิดอย่างละหน่อยเราจักเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตด้วยแข้งหากว่ากำลังแข้งของเราเนี่ยยังมีอยู่อันนี้ก็คือเป็นคาถาที่ อีกอีกอีกที่หนึ่งโยมที่ท่านกล่าวมีคาถานี้เหมือนกันแต่ว่าก็มีคาถาก่อนหน้าพูดถึงว่าศรัทธาต่างๆก็คลอนแคลนได้ อันนี้เราก็เห็นว่าดังนั้นเนี่ย ในคาถานี้เนี่ยท่านก็จะสื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะโยม เวลาโยมถวาย ทานให้แก่พระบุญกุศลที่เกิดขึ้นก็เป็นของญาติโยมก็เป็นของบุคคลนั้นๆความไม่มีศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่เป็นความไม่มีศรัทธาที่เกิดขึ้นในจิตใจของทางอาตมาหรอกนะแต่ว่ามันเป็น ความไม่เลื่อมใสที่เกิดขึ้นทางโยม แล้วโทษมันเกิดขึ้นแก่ใครล่ะ ก็คือเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลายที่ไม่มีศรัทธานั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นที่ท่านพูดให้เห็นว่า เออ สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นทางจิตใจของใครก็ของมัน ไม่สามารถที่จะควบคุมกันได้ อันนี้ก็คือเป็นคาถาของที่สองของที่อยู่ในน่าจะอปทานนะ ถ้าอาตมาจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็คือจะให้เราเห็นว่าปัจจุบันนี้ ศรัทธาเนี่ยก็ คนเสื่อมศรัทธาเนี่ยอาตมาก็มีบ้างแหละ มีบ้างนะ อย่างเช่นอาตมาก็เป็นตอนเป็นเด็กก็ มีความเสื่อมศรัทธาในพระบางท่านเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเสื่อมศรัทธาในบุคคลทั้งหมด แต่ว่าเราก็เสื่อมศรัทธาเฉพาะบุคคลไปนะ อันนี้ก็คือก็ขอ อันนี้ก็คือเป็นข้อคิดที่ได้เราให้เราไปคุ้นคิดที่ในที่อาตมาได้แสดงไปวันนี้โยม อันนี้ก็จบในเรื่องของ สกุลของนายช่างแก้วนะ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันทำบุญกุศล ในการถวายทานรักษาศีลเป็นต้น ก็ขอให้บุญกุศลที่โยมได้ทำในวันนี้ก็ตาม ในอดีตก็ตามเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญในโลกนี้โลกหน้า และได้รับประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปโยมนิมนต์สวดมาติกานะครับ